การที่เราได้อยู่บนเวทีได้อยู่กับแฟนๆเพลงของเรา ไม่จำเป็นต้องเยอะเลยครับ
อืม
ไม่จำเป็นต้องแบบมีเยอะมีแบบไม่กี่คนก็ได้ แต่ว่ามันมีความสุขมากจริงๆกับการที่เราได้ได้ร้องเพลงอยู่กับเขา
ตอนตอนนี้เริ่มทำอะไรยังไง
ก็เริ่มวาง concept กันครับ
อืมจะทำเองหรือทำกับค่ายไหนยังไง
อืม
มีค่ายครับ
อืม
โซนี่เหรอ
ค่ายไหน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูดีกว่า
กามิกาเซ่
เออ
ก็อาจจะอาจจะครับ อาจจะ feat กับไทม์ไทยนิดหนึ่งครับ
อันนี้
พี่แดนตอนนี้พี่แดนตอนนี้วงการเพลงเป็นซบเซาอ่ะพี่
บอกบอกได้ยังบอกได้ยังค่ายไหน
ครับ
เราโอเคไหม
โอเคครับ
ไอ้กา
ยังก็อย่างที่บอกครับมันเป็นเรื่องของความความความสุขครับ
กล้าเสี่ยง
เราไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวเงินอยู่แล้วครับ
อืม
อืมอืมอย่างบางคนบอกทำแล้วบริษัทเพลงขาดทุนเราหวังกับจะรวยทางทางนี้ไหมพี่
อืม ไม่ครับ เราอันนี้เรากลับมาเพราะเราเรารู้สึกเราเรามีความสุขจริงๆกับการร้องเพลงครับ แล้วก็เชื่อว่าแฟนเพลงก็แฟนเพลงของเราอะครับ
อืม
ก็ก็น่าจะยังมีความสุขกับการที่ตามเราไปไปฟังเพลงหรืออะไรแบบเนี้ยครับอืม
แนวเพลงจะเป็นแตกต่าง
อืม เปลี่ยน
เปลี่ยนแนวไหม
จากเดิมไหมของพี่แดนนี่
ก็มีบ้างครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีทีมงานเข้ามาช่วยกันทำงานเยอะ
ค่ะ
เยอะมากครับ เยอะเยอะขึ้น อืม
หรือคิดจะลองร้องพี่บีมอีกรอบไหมคะพี่ดูโอ
ก็เดี๋ยวต้องดูทางพี่บีมเขาก่อนครับ ว่าเขาจะลุยด้วยกันหรือเปล่าครับ
เคยคุยด้วยกันไหมคะว่าแบบเอออยากมากลับมาทำด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทำด้วยกัน
ไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันจริงจังครับอืม
อืม
ก็คือคือในวันนี้เราก็เรามีความสุขกับ Concert ที่เราได้ได้กลับมาเล่นด้วยกันละอืม
อืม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 
แต่น่าจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
ผมพยายามให้มันอยู่ในภายในปีนี้อะฮะภายในปีนี้แหละครับ
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าอยู่ค่ายไหน
เออเดี๋ยวบอกทีเดียวเลยฮะบอกทีเดียวเลย
อืม
วัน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 
เออ
อ่ะพี่แดนเมื่อกี้พี่บอกว่าโยนระเบิดไว้ว่าคุณแม่อยากอุ้มหลาน
พี่บีมเอ้ย
เออ
ครับผมก็
จริง
แม่ก็พูดแบบนั้นแหละครับ
อืม
คือแม่เขาคงอยากเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็คง
เด็ด
มีให้แม่ไม่ได้อะครับ
เออ
เพราะว่า
ครับ
หาคนมีให้แม่
ขอโทษคุณแม่ด้วย
<laughs> เพราะอะไรคะพี่แฟนก็มีนี่คะ
จะมีเลยเหรอ
เออ
ก็ ยังยังไม่พร้อมอะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีอยู่ในในหัวเลยอะครับ เกี่ยวกับ
อืม
การมีลูกหรือแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเราอยากมีลูกไหมคะตอนนี้ณตอนนี้
ไม่อยากครับ
ไม่อยากเพราะอะไรคะพี่ไม่ชอบเด็กหรือยังไง
กลัวที่จะต้องมีความหวังใหม่ แล้วก็ต้องลุ้นว่าจะผิดหวังหรือเสียใจหรืออะไรไม่รู้ผมว่าชีวิตวันนี้ของผมมีความสุขแล้วกับครอบครัวของผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมกลัวที่จะต้องนั่นแหละลุ้นใหม่
อืม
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 คือไม่มีความคิดว่าจะมีลูกในหัวไม่ว่าในตอนช่วงไหน
ไม่มีเลยครับ
อืมอืม
ไม่มีครับ
เออ
แล้วอย่างนี้ทำไงคะเหลือให้พี่ชายมีลูกให้คุณแม่
ก็เออให้พี่ชายดีกว่าครับ
เออ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วนี่ได้คุยกับคุณแม่ยังว่าเราแบบไม่ได้มีความคิดว่าจะมีลูก
บอกครับคุยตลอดครับ
แล้วแม่ว่าไง
แม่ก็บอกแต่ชีวิตคนเราเนี่ยลูกมันก็ต้องอะไรเงี้ยครับต้อง
เออ
อืม
เดินต่อไปวันหนึ่งที่เราแก่ตัวไปต้องมีคนที่คอยดูแลเรานะลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เออ
แล้วคุยกับแพตตี้ยัง
ไม่ได้คุยเลยครับ
คิดไหมคะว่าจะมีครอบครัว
อืมอืม
เออ
อายุประมาณเท่าไหร่ได้
โหไม่ยังไม่ไม่คิดไว้เลยครับเฮ้ยวันนี้มันก็มีความสุขของมันนะครับเราก็เราก็มีความสุขหรือแม้แต่การการคบกับน้องแพท
อืม
เราก็มีความสุขในแบบของเราอะครับอืม
อืม
ได้คุยเรื่องอนาคตกับแพตตี้ไว้บ้างไหม
ไม่ได้คุยเลยครับ ไม่ได้คุยครับ
กับแพตตี้นี่คงอีกนานมากกว่าจะได้แต่งไหมพี่เพราะเรื่องเรียนน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าผมว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะแหละครับ เรา มันอยู่ที่ความลงตัวหรืออะไรหลาย ๆ อย่างอะเนาะเรื่องเรื่องการแต่งงานอะนะครับ อืม
ไม่ได้หวั่นเรื่องอายุที่มันล่วงเลยไปเรื่อย
ไม่ครับพอเราไม่ได้คิดถึงเรื่องการมีลูกอะครับ เราก็เลยไม่ได้ห่วงเรื่องของว่าอายุเราจะ
อืม
เยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ
ๆคิดว่าจะได้เห็นงานแต่งแดนไหม
หรือว่าจะ <chuckles>
คิดว่าอะคิดว่าน่าจะต้องมีอะ
อืม
แต่เมื่อไหร่ไม่แน่ใจแต่ไปนะไปนะ
อืม
ไปเชิญมา
ไปด้วยกันครับ
อืมกับคนนี้
ปาร์ตี้เลยนะ
กับคนนี้เนาะกับน้องแพทเนาะ
กับ
เฮ้ย <laughs> ขอขอให้เป็นคนนี้แล้วกันครับ
เอ้
เออ อ่า
ครับ
อ่ะถามเห็นบอกว่าจะเป็นผู้จัดได้ลิขสิทธิ์
ย
เอฟ โฟร์ อะไรมาหรือเปล่า
อ๋อผมว่าอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ
อ่า
อ่า
ยังไง
เออไม่ใช่ผมครับเออผมเห็นเหมือนกันที่แบบ
เออ
มีคนส่งเข้ามาใน ไอ จี ผมอะครับ
อืมอืมอืม
เหมือนว่าให้คนนี้ล้นคนนี้เล่นคนนู้นเล่นนะอะไรเงี้ยผมอยากจะบอกตั้งนานแล้วมีโอกาสได้บอกว่าผมไม่ได้ทำนะครับ
อืมอืม
เออ
ผมไม่ได้ทำ เอฟ โฟร์ Thailand นะครับ
มาจากไหนคะพี่
เออ
ไม่แน่ใจครับผมไม่แน่ใจครับ
อืม
หรือว่าเราเพิ่งพูดเปรยๆเอาไว้หรือเปล่าคนเลยเข้าใจผิด
อืม ผมเคยบอกว่าผมจะทำซีรีส์ครับแต่ว่าผม
เออ
ไม่ได้บอกว่าผมทำ เอฟ โฟร์ ครับ
อืมแต่มีการแบบซื้อลิขสิทธิ์แบบซีรีส์ต่างประเทศอะไรมาจะทำหรือเปล่า
อืมอืมอืม
มีครับแต่ไม่ใช่ เอฟ โฟร์ ครับ
อืมเรื่องอะไรคะพี่
ก็เดี๋ยวเดือนเมษามีการแถลงข่าว
อืม
อืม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 
เนาะไปคุยกันยาวๆตรงงานวันนั้นดีกว่า
เป็นต่างประเทศเกาหลีหรือ
เกาหลี เกาหลีไต้หวันญี่ปุ่น
เป็น เป็นต่างประเทศสักประเทศหนึ่งอะครับ เขา
Walking Dead หรือเปล่า
คือ คือเราบอกไม่ได้จริงๆอะเข้าใจเราเถอะว่าจริงๆแบบเขาบอกเรามาว่า
เออเออ กับช่องไหนคะพี่
เนี่ยเห็นนะ <laughs> รอรอรอติดตามแล้วกันนะครับผม
อืมลงทุน
อืม
ฝากด้วย
ไปเยอะไหมคะ
เราอะครับ
เออ
ก็เยอะเท่าที่เยอะได้
อืมตอนนี้เตรียมงานอะไรยังไงแล้วบ้าง
<laughs> ทำบทอยู่ครับ
อืม
นักแสดงได้
นักแสดงก็ได้เกือบครบแล้วครับ
เล่นเอง
อืม
บางเรื่องครับ
อ๋อมีหลายเรื่องเหรอคะ
อืมอ๋อแสดงว่ามาหลายเรื่อง
ใช่ครับ
โอ้มีใครบอกไม่ใบ้ได้ไหมคะมีใครบ้างนักแสดง
อืมทำไมถึง
มีผมนะครับ
หนึ่งในนั้นมีแพตตี้ด้วยไหมคะ
<laughs>
ไม่มีครับ
เออมีใครอีกคะพี่โทนี่เพื่อนสนิทหรืออะไรยังไงพี่บีม
เอ่อ
โทนี่
อืม
โทนี่ยังไม่มีครับ
ไม่มี
เทคเทคผลิต
<chuckles> พี่บีม
พี่เป๊กไม่แน่ครับ
อ่าพี่บีม
เทคเป็น
พี่ไม่แน่ครับ
อ่า
เอ่อทำไมทำไมเราถึงแบบสนใจซื้อซีรีส์ต่างประเทศมามาทำ
แต่ผมไม่ได้ซื้อเยอะนะครับ
อืม
บางเอ่อส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ผมคิดขึ้นมาใหม่
อืมอืม
แต่มันจะมีแค่ผมซื้อแค่เรื่องเดียวเอง
อืม
อืม
ซื้อแค่เรื่องเดียวเองครับ
เมื่อกี้บอกมีหลายเรื่อง
หลายเรื่อง
ไม่ไม่หมายถึงว่าผมทำหลายเรื่องแต่
จะทำ อ่า
แต่เอาแต่ซื้อเรื่องเดียว
ว่าที่ซื้อเรื่องเดียวครับ
อื
อืมอืม
มจะเปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
ต้นเมษาเนี่ยแหละครับ
อืม
อืม
ก็ Concert จบอะครับ
อืมก็คือตอนนี้ที่จะทำก็คือเพลงกับซีรีส์กับเป็นผู้จัดละคร
อืม
ใช่ครับ
อืม โอเคเนาะอ่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม ไม่ก็ได้
ไม่สามารถจะถ่ายรูปได้
เฮ้ย เอฟ
ตรงนี้นะคะ